ก็คือชีวิต มีเงินกองท่วมหัว สูงเป็นตึก10ชั้น ก็ซื้อไม่ได้สักอย่าง ที่เราว่ามาเนี่ย ที่สำคัญชีวิตซื้อไม่ได้แน่นอน ยากดีมีจนอยู่ที่ปล่องไฟ หรือไม่งั้นก็ถูกฝังที่ลงดินนะเป็นไปตามกาลเวลา บางทีเราก็นึกคิดเหมือนกันนะว่า เอ๊ะ ตัวเองเนี่ยเกิดมาทำไม ก็เราอยากเกิด เมื่อเป็นเทวดา นี่คือตามความเชื่อครูบาอาจารย์เขาพูดกันมา หนังสือเราอ่านมาแล้วก็เจออย่างนี้ หมดอายุไขก็ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ เพื่อจะทำบุญทำคุณงามความดี แต่บางท่านไม่รู้เลย เขาว่ากันว่าประธานสงฆ์ ประธานศาสนา ประธานศาสนา ศาสดาเอกของโลก คือพระพุทธเจ้า เป็นประธานใหญ่ของศาสนา เป็นประธานใหญ่ เป็นประธานเหมือนกับบริษัทต่างๆ ที่จะมีประธานและก็กรรมการของบริษัท นั่นแหละ นั่งลายล้อมรอบนะ ทุกศาสนาเขาสอนให้เป็นคนดีหมด ไม่มีศาสนาไหนที่เขาสอนไม่ให้สอนสอนให้คนเป็นคนชั่ว มีแต่สอนให้เป็นคนดีหมด มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รักใคร่ปรองดองซึ่งกันและกัน มีความช่วยเหลือโอบอ้อมอารีกันหมดนะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะล้วนแล้วเป็นธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องสูญสลายตายไปอยู่ดีนะ ตราบแต่เขาไปยึดติดในเรื่องของไม่ใช่ของตัวเอง คือของนอกกายรอบข้างเราเนี่ยทั้งหมดทั้งมวล ทั้งหมดเลย มันเป็นสิ่งที่ไม่มีตัวตน สิ่งสมมุติขึ้นมาเฉยๆ อย่างสิ่งแล้วที่เราคือมีตัวตนก็คือคำพูดของเราเนี่ย คือจิตของเราที่คิดแล้วก็ก่อนพูด เราคิดก่อนนะ เรานั่งคิดก่อนนะ ก่อนที่จะพูดออกมา ว่าจะต้องกลั่นกรองออกมายังไง ให้ถูกอักขระ บางครั้งลิ้นก็แข็ง คนอีสานเนาะ เว้าภาษาไทยบ่ค่อยคล่อง <laughs> ว่าได้เว้าไทยแล้วบัดนี้เว้าอีสานมันก็เลยแบบ เป็นทะแม่งทะแม่งจั่งใดบุ มันสิลักษณะทำนองนี้แหละ เออ ก็เป็นลักษณะนี้เนาะมันก็ เอาเว้าไทยตกอันอีสานนี่ก็ดีแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วการที่เรานั้นน่ะ ได้ทำทุกวันทุกวันนี่ก็เพื่อเป็นการบูชาพระรัตนตรัย เป็นกิจวัตรของเราในทางหนึ่ง ส่วนรายได้นั้นน่ะ ของช่องนั้นน่ะอย่างคุณโยมเข้ามาเนี่ย บางท่านก็5 นาที 10 นาทีหรือดูจนจบก็เรียกว่าเป็นการถวายการเทศน์ นั่นน่ะเป็นสิ่งที่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่องเฉยๆ นะมันได้ไม่เยอะหรอกคุณโยม นะ นั่นแหละ สิ่งที่ได้ก็คืออะไรได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะสิ่งที่เราอยากนำเสนอแค่นั้นแหละ ในสิ่งที่ทุกคน ไม่ได้เจอกับเรา ใช่ไหม เราก็อยากจะเจอของคุณโยมบ้างเราอยากเจอบ้างในโลกของโซเชียลอย่างนี้เป็นลักษณะนั้นลักษณะนี้ บางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้บางสิ่งเราไม่เห็น บางสิ่งบางอย่างเราทำไม่เป็นเพราะทุกๆคนความสามารถไม่เท่าเทียมกัน ทุกคนมีความสามารถหมด แต่ความสามารถนั้นน่ะแต่ละอย่าง ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วเรานั้นคือมนุษย์มนุษย์คือสัตว์สังคมสัตว์สังคมคือต้องอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ จึงเกิดศาสนาและวัฒนธรรมประเพณีสืบกันมาเรื่อยไปทุกยุคทุกสมัย นะอันนี้คือเรื่องจริงที่เราศึกษามา ถ้าคุณโยมได้ศึกษาคุณโยมอาจจะรู้ นะ ก็สำหรับวันนี้เนาะเราก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับ60 ล้านดวงใจคุณโยมแม่น้องเลคุณโยม เหมียวคุณโยมแม่บุญเพ็งคุณโยมไม้แล้วก็คุณโยมสาธุครับทั้งหมดทั้งมวล60 ล้านดวงใจก็ขออนุโมทนาบุญให้คุณโยมทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุนะสุขะพระ